ยูตัวขลิบดวนี้ปกติมันจะตัวน้อยอันนี้ตัวเติบเนี่นาแล้วทุกคนเลยสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกูุกคนยินดีต้อนทเข้าสซูซองบาแสงคนลมันปลาเมื่อนี้กจะพาทุกคนไปหาหลอดยิงนกทุกคนหลอดสายหฮยนี่ เพิ่งเลเขาไม่ได้มาจนลงจุลืมทุกคนสองสามอาทิตย์เ่ยเกือบเดินแล้วไม่จักเขาไม่ได้มาืันน,น,นี้เ,เ,นนนเขาได้เวลามาทุกคนมาคนเดียวมือนี่กะไม่ได้เพิ่มมานํามากับปืนกระบอกนี่คือเก่าทุกคนยังไม่ได้ล่างปืนกะแต่มากบบระบอกใหญ่ๆหนึ่งหาเวลาล่างกันอย่างยงไปเดี๋ยวเขาไปทำประชุมน้องกันทุกคนว่าเขาจะได้เพิ่มมืเฮือสมมือนี้ไปนี่ทุกคนทางเข้ามาปืนสีเอาขี่เหือมาจอยอยู่ลุมู้ทุกคน สูงอะนี้ขึ้นมาเนี่ครับเป็นตะพังทางขึ้นมาเพื่อจะมาหอดนี่การยง่ายนี่ทางเราจะไปนี่โอ้ยหลุมนี่เดี๋ยวเาเลาะไปตามถึงเลาะไปพุนเดี๋ยวมันมีทางลงบนลคุณเดี๋ยวเขาหลงบอพคุนแหละไปเ <c oughs> <c oughs> สียงนกทวนนกน้อยไลยที่นกน้อยมือนั้นเขาหมาคลินอยู่นี่ทุกคน ลายลีไม่เห็นไม่เห็นหรือว่ามันยังมีคำอ่ทุกคน,นเดี๋ยวเราจอบเขาอยิงลูกก่อนทุกคนเรียบร้อยเลยทุกคนเรียบร้อยแล้ว,อลวโอ้ตนี่เขาอยิงอยู่ไหนคาลินทุกคนคาลินดังแหงลีปืนวอตัวเฮิงไม่ล่างนี่จนเจ็บโอ้โหทุกคนปืนเสียงดังแหงลีไปเดี๋ยวไปเก็บก่อนทุกคน,นตกอยู่นี่ บอลทาร์เซอร์กับชุดก่อนนี่ซื้ออะไรวะเดีด๋ยวเห็นนะเห็นนะเห็นนะไหนีน่นเติบอยู่ตัวขลิบตัวนี้ปกติม,มันจะตัวน้อยอันนี้ตัวเติบนี่ถือโอ้ตัวถือรู้ดีครับทุกคน ถือคอเลยลูดเอลหนึ่งเชือรูประมาณสิบรูนี่แหละถือตัวเดียวรูด,เดิเอกโอ้หอ,อกตรงเลยทุกคนมาแล้วมาแล้วตัวแรกไปเก็บก่อนทุกคนเสียงปืนดังอะี้ทุกคนจนย่านเฮิ่งมีมานะงูจนดับหนิงนะ ไงยูตัวนี้เือขลินมามันมาแล้วเธอหนึ่งปุ๊บอีปุ๊บเอาไปแหละหยิบสม,มอยอยู่บะนี่หยิบยูสม,มอยพัดยูจิ้อยแลนมาอีแลนมาเพิดเบื้องเขาอีทุกคนโอหงับรถถือคอทุกคนเดี๋ยวเก็บเสื้อท่องก่อนเดี๋ยวไปห้าร้อยยิงตัวมือทุกคน นกกรี๋อยู่ช่วงโพดทุกคนหนกกรียูมันนักนะฮะอยู่บักจนช่วงหนึ่งมันอยู่อะลงนี่คือว่าเคลนเคลนเคลนทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจอบยิงเคลนก่อน ไปเลยเลยมอยูเลยหอยขุดกระปูอ๋อต่อปูปูปูหอยขุดกระปูหน้าความเึ็กขุดาลายลี่กระปูอยู่นี่ลายลี่ทุกคนน้ำหลงน้ำแห้งเข้ามาขุดเรื่องโอ้ช ไปครปุ๊นี่เคลนมาเฮาก๊กเดินนี่ทุกคนแต่มันขึ้นไปพคกินไปโกินก้ยชุกทุกคนมีู่เลยมาเดินยังมีชุกทามาเดินชุกนี่ยังมาจอบอีทุกคนไปเดี๋ยวเราล่อขึ้นถึงพุ้นต่อทุกคน อหอยฟุตกระุูยชุดห้อยเพื่อเลยทุกคนไะงนกกบบมีพ่อบ์เข้ามาก้อนเลีนะ้ยว้ยคนนกกระลกกระจายอยู่ไปเดี๋ยวรอไปต่อทุกคน เลนตัวเดียวคือตัวบาัตทำอีดบอมาได้ยิงรถงีเสยดายทุกคนสองตัวเลนกันเลยนอกอะยิงไม่ถือทุกคนเลย จับมนันนี่จักมาเปิดทุกคนโอ้สิดาแหงดีทุกคนเดี๋ยวท่ามาเท่ามาอีทุกคนเอ้ยเมืเอ่อกี้เขายืนพูเนยือนอยู่ลุมพูพี่เขายิงขึ้นมาเถิงพี่มันไม่ดื้อทุกคนเอ้ยบนนี่แหละเขาย่างขึ้นมานี่ย่างขึ้นมานั่งบันนี่ทามาเท่ามาทุกคน ทางเบึงม,มันยะาเข้ามาหรือบ่อยังงี้ยู้เยงเซ่งเหมือนห้องอยู่เมื่อกี้นี่กระจนผ่อนอยู่นะปบนี้ขึ้นถึงผูกเดี๋ยวถ้านกเข้ามาทุกคนสวยแล้วมนี้ทุกคนเดีย๋ยให้แหงอลีสามบาทครั้งน่ทุกคนแต่แต่เก็บมาพอโตอ นกเข้ามาซ้มเธอทุกคนเข้ามาเธอละสี่ห้าตัวนกกระวิ่นกกรดิ่หอนจุกโอ้โหสิด่ายแห่งนี้สวยแล้งมานี้ทุกคนญิงสามบาทแตะแต่แก็บเลยอ้อยมือกะซ้องเธออ่อยเลยลองเบิ้งบันนี้คันมันมีแตะเลยเยอะเอามือเข้าไล่ไล่เลยญิงทิ้บิือทุกคนเลยยังตำมือปืนมีล่างแบบนี้เลยทุกคนเลยมันตำมีหลง เดี๋ยวท้านกหาไหมทุทกคนเขาก็ออกมาแต่หฮยเลยทุกคนไปเดี๋ยวหาหลอกปลาต่อทุกคนออ้นกถือแแงงเข้าทุกคนวันนี้เขาแก้เอาแล้วนกกระริวอย่างตัวนี้ ตั้งมีมาเอาซื้อซิมกับทางหรือไปเดี๋ยวหล่อไปนี่ทุกคนหล่อไปใจโซนหมันนี่ไปเขาออกมาแต่ปลาแล้วทุกคนว้ามีพนอนกเปือทุกคนเลยดูปืนไรเอามาฮอนหนา มีเห็นนกเปล่าเลยมือน,นี่พิดพลาดบืดกะสามบาทมีแต่โอ้เมื่อแล้วมาฮอนนาทุกคนปลาโตคาลิอยุ่คนทุกผู้อยู่ผู้ไนงะบรรยากาศดีอยู่มือน,นี่สี่โมงมนะทุกคนเดี๋ยวเอา อันนั้นลอกกับมือก่อนอยู่เพิองไปกะคำเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราลอมือก่อนทุกคนคุณบรรยากาศมาต่อบรรยากาศยงมแหม่งงามนี้ทุกคนเลไปเดี๋ยวลอมือก่อน ย้หงหนักนะเขากล่องฝืนฮู้ทางมือปุ๊อย่างออกลงฮู้แหละทางมือไปอ่ะทุกคนตอนนี้ก็เอามาคือเหือเลยทุกคน เฮาจดอยู่นอนเดี๋ยวเขานั่งจอบข่นบ่งทุกคนประมันยีเห้าหมาบอ่ตอนนี้ก็ค่ำแลวทุกคนเขามาก็ประมาหนึ่งโมงครึ่งเลยค่ำไหวพุทธเดี๋ยวมือหน้าทุกคนมือหน้าทำไหมมีอมเล้วพอนกไล่อยู่พอนกนี่เดี๋ยวมือหน้าอันนั้น พามากินข้าวปลาทุกคนเดี๋ยวเขาทือเข้ามาใหดกินอยู่นี่เลยเดี๋ยวท้าจอบยิงก็เล่นงอนทุกคนนี่ก็จะเป็นชนตีกรนะันนันกองไม้ไผ่นี่เสริมกันกันกบกองมาเดินมันเข้าคักอเลอนีตอนามาเสือกับเอาไม่ได้ถือปืนมา มันมาไลา่ดิทุกคนสี่ห้าตัวมันเอามาหันยิงหมดมีเห็นไอคือมันย่าน นางจุดคำทุกคนมีเ้ามาจากเธอรูปอะไรีมือนี่กระเด็นตัวเดียวปลาตัวถือนี่ถือนี่สอดตัวี่จนกระด้างเลยตัวเดียวเขาล,ล้อออกมาเนี่ยโอ้รูปอยจะเอา เหล็มือปิ้งนี่ทำตรงเลยทุกคนที่ทำกีเนี่ยตัวดีกว่เลยพอด้มือปิ้งนุเม้วเลยขมัเห็นไปเอาเมา họ có màu hót thang đây ra thôi không mình lên nộp mới đi cả đều nhìn quên thêm con ừ, chưa tao đổi đi qua okay. mà nhìn phi đi qua sữa quá bọn xóm con เดี๋ยวเขาเห็นวิกกี้นี่แต่แต่แกปทุกคนมันนี้ลอกเบื้องมันยะ่เตะหรือบ<อ>่กว่าจะยิงปืนเตะทุกคนมีันง่ายปืนมีปัญหามือนี่นะสุพย์ยังมีแตะปืนมีล่างแบบนี้แรกทุกคนนะ Cầm này bây giờ Mưa tụi con đây tiếng nó hong phá quân, Tiếng nó hong phá quân lại like đi Tiếng oh. nó hong Lại like đi tụi con Bựa thấy hàm มือนีก็ไม่ได้เปื้อนร้ายทุกคนเลยเคลนตัวหนึ่งไม่ได้เปื้อเ,เกิดขึ้นมือนีกะโอ้ตยตายเลยรูปๆูไปมือก้อนมานี่ทุกคนนดีหือหอดลงหอลงหอวหือก่อนนี่หอนหือเลยโอ้ยใช้นี้เอาไปกันเอาไปไปกิน าขึ้นทางถึึงครูสายนี้เลยหอาไปรูปๆมืนอนนี่ค่ะไม่ได้เพ้อเกิดขึ้น สำหรับมือนี่กะไม่ได้เปื้อนลายทุกคนเลยนกไปไม่ได้ปืนก็นได้มีปัญหาแน่ไปเดี๋ยวเอาขีเข้เฮื่อมือก้อนทุกคนสำหรับคลิปนี้กะขอจบลงเพจให้ก้อนทุกคนเดี๋ยวเราไปรุ่นกันคลิปหน้าว่าเยอะไปหาเปิ่มต่อทุกคนไป